อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ ในช่วง 5 นาทีแรกของการตื่นลืมตาขึ้นมา เป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากที่สุด แห่งการฝึกจิตใจ ตั้งสติ นึกและดึงดูดสิ่งดีๆ และให้จิตของคุณอยู่ในพื้นที่ของการสำนึกรู้คุณ และเริ่มพูดคำแรกของวัน ด้วยคำว่า ขอบคุณ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ คุณสามารถทำซ้ำกี่รอบก็ได้ เท่าที่จะทำให้คุณรู้สึกเบาสบาย จากนี้คุณสามารถฟังเสียงขอบคุณจากคลิปนี้ ไปกับการทำกิจกรรมอย่างอื่น ภารกิจอย่างอื่น ด้วยการระลึกจิตตามคำกล่าวนี้ ทุกๆถ้อยคำ ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันยังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ทุกอย่าง ขอบคุณที่ฉันยังมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอบคุณระบบการทำงานอันยอดเยี่ยมทุกๆส่วนในร่างกายของฉัน ขอบคุณวันอันวิเศษวันนี้ของฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีความสุขตลอดทั้งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบเจอแต่คนดีๆ ขอบคุณที่วันนี้ฉันเดินทางไปไหน ก็สะดวกสบายอย่างยิ่ง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล ทุกเรื่องจากทั้งพลังที่มองเห็นและพลังที่มองไม่เห็น ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ สมาชิกเงินพันล้าน มหาเศรษฐีพันล้านของฉัน ที่ทำให้ฉันได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันอย่างดีเยี่ยม ขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยมั่งคั่ง ฐานะมั่นคงขึ้นทุกวันตลอดชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้เติบโตด้านจิตวิญญาณ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับสารจากครูผู้ทรงภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากจักรวาลทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้แก่โลกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันดำรงกาย จิตและวิญญาณ ในพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สัมผัสกับความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ไอเดียพันล้านจากจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้อยู่ในเส้นทางแห่งภารกิจแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่วันนี้ธุรกิจการงานของฉัน ราบรื่นประสบผลสำเร็จอย่างที่ฉันคาดหวังไว้ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้เติบโตด้านจิตวิญญาณ ขอบคุณที่ฉันได้เข้าใจให้อภัยและปล่อยวาง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากจักรวาลทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้แก่โลกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันดำรงกายจิตและวิญญาณในพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สัมผัสกับความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับไอเดียพันล้านจากจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้อยู่ในเส้นทางภารกิจแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ที่ฉันมีความสุขในทุกๆวันและทุกวินาที ขอบคุณที่ฉันรับเงินหมื่น เงินแสน เงินล้าน ได้อย่างง่ายดาย สบายๆในทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันพบแต่กัลยาณมิตรที่ดี คอยช่วยเหลือและสนับสนุนฉัน ขอบคุณที่ฉันสื่อกับจิตใต้สำนึกได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันมีความเชื่อมั่นในพลังจิตของฉัน ขอบคุณเป้าหมายทุกๆเป้าหมายของฉันที่สำเร็จได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณที่นับจากนี้ ฉันได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี มีแต่คนรักฉัน มีแต่คนชอบช่วยเหลือฉัน ขอบคุณที่รอบๆกายฉัน มีแต่คนคิดบวก ขอบคุณที่ฉันสื่อสารกับผู้คนด้วยความมั่นใจ ขอบคุณที่ฉันมีวาจาที่ทรงพลัง ขอบคุณที่ฉันมีแต่เรื่องดีๆในชีวิต ขอบคุณที่ฉันเลือกรับแต่ข้อมูลด้านบวกและด้านดี ขอบคุณที่ชีวิตสร้างสรรค์ให้ฉันได้รับความรักอย่างอิสระและเบิกบาน ขอบคุณที่ฉันได้พบกับความรักในทุกๆที่ที่ฉันก้าวไป ขอบคุณที่ฉันได้เห็นตัวเองมีความสุขและความสมหวังอยู่รอบตัวเสมอ ขอบคุณที่ความงดงามในแบบของฉันทำให้ฉันเติมเต็มผู้อื่นได้ และฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ขอบคุณที่รอบตัวฉันเต็มไปด้วยผู้คนที่รักฉัน ขอบคุณที่วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามดั่งใจที่ปรารถนา ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันรักผู้คน และฉันรักโลกใบนี้ ขอบคุณ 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 ขอร่วมเฉลิมฉลองให้กับวันอันแสนพิเศษของคุณในวันนี้ ด้วยรักและปรารถนาดี ครูแพตตี้ Happy Life สวัสดีค่ะ